ล่าพระกาฬ บทที่สิบหก บทประพันธ์ของพนมเทียน ทั้งสองนั่งรถออกจากบ้านของศาสตราจารย์กรันโดยไม่ได้ปริปากพูดคำใดกันอีกเลย ต่างจมดิ่งอยู่ในความคิดหนักสภาพเดียวกัน แต่จุดหมายปลายทางคนละอย่างทรงพลคิดอย่างตำรวจส่วนคมคิดอย่างนักสืบ ร้อยตำรวจเอกชายธงสารวัตรปราบปรามและพันตำรวจตรีชาญฤทธิ์สารวัตรสืบสวนสอบสวนซึ่งติดตามมาด้วยและนั่งคู่กันอยู่ในตอนหลังก็ไม่มีใครเอ่ยอะไรออกมาทุกคนดูจะเงียบงันกันไปหมด ทรงพลกัมปนาทคงทำหน้าที่คนขับเหมือนเมื่อขามาพอเลี้ยวออกประตูบ้านแล้ววิ่งไปตามถนนซอยอันยาวเหยียดซึ่งทอดผ่านทุ่งนามาได้เพียงห้าเสาไฟฟ้าผู้กำกับก็กดแตรกระชากกระชากหลายครั้งอย่างหงุดหงิด รถบรรทุกแปดล้อคันหนึ่งมีผ้าใบคลุมในตอนบรรทุกอย่างมิดชิดกำลังขวางลำเป็นจระเข้เจ้าอยู่กลางถนนแคบ ใส่เกียร์เร่งเครื่องดังสนั่นล้อหน้าข้างหนึ่งถลำลงไปในคูและพยายามจะฉุดตัวเองขึ้นมาให้ได้ ผู้กำกับหนุ่มกระแทกแตรอีกสองสามครั้งอย่างหัวเสียพร้อมกับตะโกนออกไปฮ่ายังไงกันเว้ยดันมาขวางทางอยู่นี่เองและจะไปยังไงเล่า ไม่มีเสียงตอบมาจากรถบรรทุกคันหน้าคงเร่งเครื่องกระหึ่มทำทีเหมือนว่าจะฉุดตัวเองขึ้นมาให้ได้อยู่เช่นนั้น ทรงพลสบถโพรเปิดประตูไปพร้อมกับตะโกนอย่างเดือดเดือดเฮ้ยโชเฟอร์มัวแต่เข้าเกียร์ถอยอยู่นั่นแหละรถมันจะขึ้นมาได้ยังไงล่ะเว้ยล้อหน้าจมลงไปในคูเกือบครึ่งแล้วก็ดันบรรทุกซะเต็มที่อย่างเงี้ยลงมาลำเลียงของลงก่อนสิเว้ยรถมันจะได้เบาขึ้นขับประสาลิงอะไรถึงได้ตกคูลงไปอย่างนั้นเมาหรือเปล่าเว้ย สัญชาตญาณอันเคยชินชนิดหนึ่งทำให้คมสรคุปพรวดตามเพื่อนของเขาผู้กำลังยืนเท้าเอวหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่ลงไปอย่างฉับไวสิ่งผิดปกติที่ค้นพบก็คือรถของเขามาหยุดชะงักลงกลางคานเพราะมีรถบรรทุกใหญ่มาตกคูขวางหน้าอยู่แต่เลยจากรถบรรทุกคันนั้นไปเล็กน้อยมีรถเก๋งขนาดกลางคันหนึ่งจอดบังมุมอยู่จะว่าเป็นรถที่สวนเข้ามาในซอยและพลอยติดชะงักไปด้วยก็ใช่ที่เพราะหัวของรถคันนั้นบ่ายหน้าไปทางปากซอยเช่นเดียวกับรถของเขาลักษณะที่จอดอยู่สอดชัดว่าน่าจะรออะไรสักอย่างมีคนขับนั่งอยู่ในรถคนเดียวติดเครื่องพร้อม ระหว่างที่ผู้กำกับหนุ่มกำลังตะโกนโวกเวกด่าพ่อล่อแม่อยู่อย่างหงุดหงิดผ้าใบที่คลุมหลังรถบรรทุกคันนั้นก็เคลื่อนไหวแล้วแหวกออกคมสรคุปเหลือบแวบเดียวเห็นเพียงแท่งยาวๆดำๆโผล่ออกมาจากผ้าคลุมนั้นเขาก็พุ่งตัวเป็นลูกธนูรวบขาของสหายไว้กระชากเต็มเหนียวล้มกลิ้งลง พร้อมกันเสียงปืนกลมือก็คำรามสะเทือนเลื่อนลั่นขึ้นทั้งตับก้องไปทั้งทุ่งกว้างบริเวณกันชนและหน้าหม้อรถปรากฏเสียงกราวถากสันหลังของทรงพลกัมปนาทไปเพียงองคุลี ทรงพลกระชากปืนจากซองเหน็บหลังแต่เขายังไม่ทันจะกำหนดเป้าหมายได้คมสรคบก็พลิกตัวข้ามหน้าสะบัดข้อมือแวบขึ้นเสียงเปรี้ยงเปรี้ยงออกไปสองนัดซ้อน เงาในที่คลุมของผ้าใบอันลับๆล่อๆอยู่ทะลึ่งผางหลุดออกมาจากกระบะรถแล้วพลิกตีลังกากลิ้งอยู่กับพื้นถนนปืนกลมือกระเด็นหล่นลงมาข้างๆอีกสองคนกระโจนลงมาอย่างตาหูเหลือกกระโดดเข้าหาล้อรถเพื่อยึดเป็นที่กำบังทรงพลตะแคงตัวไปทางซ้ายสับที่ยิบเจ้าคนที่หลบรออยู่ผงะพึ่งมือกลางตีนกลางดิ้นพลาดพลาดอยู่ตรงนั้นยางล้อหลังที่มันใช้กำบังถูกกระสุนเจาะเกราะทะลวงระเบิดทั้งสองเส้นแบนยวบลงในพริบตารถตะแคงวูบยกล้ออีกด้านหนึ่งลอยคว้างในอากาศเพราะเสียดุล ชายธงกับชาญฤทธิ์ก็เพ่นโครมลงมาจากเบาะตอนหลังของรถเก๋งออกคนละด้านกระชากปืนซัดตูมๆออกไปโดยไม่ต้องนับเพราะเหล่ามหาวายร้ายกระโจนผลุงๆลงมาจากรถกระบะของรถที่มีผ้าใบคลุมอำพรางไว้อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าอีกสามคนเหมือนลิงแตกกรง คมลุกขึ้นได้พุ่งขึ้นแนวถนนกลิ้งตัวเองลงไปในคูฝั่งตรงข้ามในขณะที่ทรงพลตะกายเข้าหารถของเขาทางประตูด้านซ้ายเสียงระเบิดของกระสุนปืนสั้นดังรัวถี่ยิบฟังไม่ได้สับเพราะการดวลกันในระยะเผาขน ชายธงคุ้มตัววิ่งปราดข้ามถนนจะมุ่งหาเสาไฟฟ้าแต่แล้วก็พังงะหมุนคว้างล้มกลิ้งหล่นลงไปในคูกระสุนนัดหนึ่งที่สาดมาจากตอนหน้าของรถบรรทุกเจาะผ่านกล้ามเนื้อหัวไหล่ ผู้กำกับกัดฟันกรอดตะโกนสะบัดลั่นเขายิงอย่างบ้าเลือดฆ่ามันให้หมดอย่าให้รอดไปได้เลยใครอีกคนหนึ่งกระโจนออกมาจากที่นั่งหน้ารถบรรทุกทางด้านขวาวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตจะตรงไปยังรถเก๋งที่จอดรถเร่งเครื่องรอคอยอยู่คมเห็นถนัดกว่าคนอื่นๆเพราะอยู่ในโคด้านขวาปาดลำกล้องตามแล้วกระดิกนิ้วในเสี้ยวของวินาทีนั้น ไม่ทันจะสิ้นเสียงแผ่ระเบิดของกระสุนขนาดสองร้อยเกรนร่างนั้นก็แอ่นตัวเกร็งผวาตะกายอากาศไปเบื้องหน้าสุดช่วงตัวแล้วร่วงโครมอย่างน่าดู ชาญฤทธิ์ถลันปราดไปที่ร่างของชายธงซึ่งหล่นแวบหายไปในคูแต่แล้วก็ชะงักเบรกตัวโก่งวัตถุกลมๆชนิดหนึ่งลอยจากพวกเหล่าร้ายที่กำบังอยู่ที่กันชนหน้ารถบรรทุกลอยมาตกตรงหน้าเขาพอดีท่ามกลางเสียงตะโกนสุดเสียงของผู้กำกับเฮ้ยระเบิด สารวัตรสืบสวนสอบสวนก้มลงตะครุบอย่างคนสติมั่นคงเหวี่ยงสุดเหนียวกลิ้งกลับคืนเข้าไปทางใต้ท้องรถบรรทุกตนเองกับผู้กำกับตีลังกาหกเขมรลงไปยังคูลาดริมทางอันเป็นตำแหน่งเดียวกับที่สารวัตรชายธงร่วงลงไปก่อนแล้วยังไม่ทันจะถึงพื้นดีเสียงระเบิดก็แตกกัมปนาทปานแผ่นดินจะถล่มเศษดินแดงและผงคลีลอยตลบขึ้น สามคนที่ทรุดคุกเข่าอยู่หน้ารถบรรทุกกระเด็นไปคนละทิศละทางตับไตไส้พุงและเศษเนื้อละเลงเละปะปนไปกับธุลีดินเลือดสีคล้ำส่งกลิ่นคลาวคลุ้ง เจ้าคนที่รอคอยอยู่ในรถโตโยต้าเข้าเกียร์ดังสนั่นนำรถกระโจนพรวดออกมาราวกับติดปีกบินห่อฝุ่นตลบทรงพลชาญฤทธิ์และคมปล่อยกระสุนตามหลังไปสนั่นหวั่นไหวปืนของคมเป็นแบบลำกล้องสั้นเพียงสามนิ้วส่วนของทรงพลสองนิ้วเท่านั้นวิถีกระสุนไม่อาจทำงานได้ผลนักในขณะที่เป้าหมายเป็นรถยนต์เคลื่อนที่ไปเบื้องหน้าอย่างรวดเร็วเช่นนี้ ชาญฤทธิ์วิ่งขึ้นมาบนถนน สองจุดสามห้าเจ็ด แบบแบบไพทันลำกล้องหกนิ้วของเขาอย่างบรรจงแต่แล้วผู้กำกับทรงพลก็กระโจนตามขึ้นมาคว้าข้อมือไว้กระชากแย่งปืนมาเอามานี่ผมเอง เขาตะโกนสุดเสียงอย่างระห่ำเลือดมือซ้ายขยุ่มข้อมือขวาที่กำปืนไว้เหยียดศูนย์ตรงดิ่งออกไปสะกดกลั้นลมหายใจแล้วก็ลั่นไกลปล่อยผึ้งไฟทรงอานุภาพออกไปสามนัดซ้อนๆ ภาพที่เห็นโตโยเป็ดคันนั้นตะแคงวูบไปทางซ้ายแล้วก็เลี้ยวแฉลบไปทางขวากระโจนออกนอกทางพลิกตีลังกาสองตลบเสียงดังสนั่นหงายสี่ล้อชี้ฟ้าปล่อยล้อหน้าทั้งสองให้หมุนฟรีอยู่เช่นนั้นท่ามกลางม่านฝุ่น เจ็ดคนตายโหงเรียบวดไม่ได้เหลือให้ลากไปใส่กรงหรือสอบสวนได้เลยสักคนเดียว ชายธงถูกหิ้วปีกขึ้นมาจากคูอาการของเขาเมื่อทุกคนเห็นก็มีสีหน้าดีขึ้นอย่างโล่งอกสารวัตรปราบปรามไม่ถึงกับสาหัสนักเขายังหัวเราะออกมาได้เมื่อเห็นสีหน้าท่าทีของผู้กำกับใจเพชรซึ่งขณะนี้ยืนตะโกนด่าโคตรของเหล่าร้ายที่นอนเรียงรายอยู่ในลักษณะต่างๆเอ็ดอึงไปหมด พวกนักหนังสือพิมพ์ที่อยู่ในบ้านของด็อกเตอร์กรันในขณะนี้พากันวิ่งพรูออกมาก่อนแล้วต่อจากนั้นคนจากไหนตอนไหนก็วิ่งฮือกันเข้ามามุงเต็มทั้งๆที่เป็นบริเวณอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวระหว่างที่ทรงพลและชาญฤทธิ์ตรวจศพอยู่คมสรคุปใช้วิทยุประจำรถรายงานเข้ากองบัญชาการ ไม่ถึงสิบนาทีหลังจากนั้นรถวิทยุทั้งของกองปราบและนครบาลรวมทั้งรถพยาบาลก็แผดไซเรนเข้าขบวนกันมาเป็นแถว ร้อยตำรวจเอกชายธงผู้บาดเจ็บถูกส่งไปทำแผลที่โรงพยาบาลก่อน จากผลการตรวจสอบสถานที่และสิ่งแวดล้อมปรากฏว่ารถบรรทุกแปดล้อคันนั้นความจริงไม่มีสิ่งของใดๆบรรทุกอยู่เลยผ้าใบที่ขึงคลุมไว้เป็นการอำพรางตาเท่านั้นบรรดามือปืนพิฆาตทั้งหลายซุ่มซ่อนอยู่ภายในผ้าใบคลุมนั้นเพื่อหาโอกาสสาดกระสุนเข้าใส่ทุกชีวิตภายในรถของผู้กำกับทรงพลที่จำเป็นจะต้องจอดชะงักอยู่ การตกคูและทำเป็นพยายามถอยหลังขึ้นนั้นแท้ที่จริงเป็นอุบายที่จะสกัดรถของผู้กำกับไว้เพื่อหาโอกาสยิงส่วนรถโตโยเป็ดที่รอคอยอยู่อีกฟากหนึ่งเตรียมพร้อมไว้สำหรับเมื่อแผนการยิงสำเร็จผลแล้ว ก็จะได้บรรทุกบรรดามือปืนทั้งหลายติดปีกหนีไปโดยปล่อยรถบรรทุกให้ทิ้งคาไว้ในลักษณะเหมือนเหตุบังเอิญ เหตุทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันพิสูจน์ชัดว่าเล็บครุฑสามารถร่วงรู้ว่าผู้กำกับและนักสืบคมมาที่บ้านของศาสตราจารย์กรันสุรการและวางแผนดักเตรียมอยู่อย่างทันทันกัน การสืบชะงักลงเพียงแค่การตายของคนร้ายทั้งหลายโดยไม่มีใครเหลือรอดสักคนก็มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่ทำความปวดหัวให้กับผู้กำกับในแบบเดิมคือสืบทะเบียนรถที่ใช้ทำการทั้งสองคันรวมทั้งประวัติส่วนตัวของนักฆ่า คนทั้งเจ็ดเท่าที่จะค้นได้อย่างละเอียดเพื่อคลำเงื่อนงำไปถึงต้นตอคำสั่งที่มาต่อไปซึ่งมันไม่ใช่งานที่จะทำกันได้สะดวกได้รวดเร็วนัก เจ้าหมอมนสุริยะทำให้ฉันตกคิดมากกว่าเท่าที่ควรแล้วละโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหยกๆเนี่ย ทรงพลกัมปนาทพูดเครียดกับนักสืบคมภายหลังจากที่ได้นั่งมาสงบสติอารมณ์อยู่ในห้องส่วนตัวของเขาและพบกันเพียงสองต่อสอง เกี่ยวกับปัญหาที่ว่าเล็บครุฑรู้ได้ยังไงว่าเราไปที่บ้านด็อกเตอร์กรันและมีคำสั่งให้มือปืนไปคอยดักเล่นงานเราตอนขากลับอย่างนั้นสิ ใช่เราไปกันอย่างเป็นความลับและระยะเวลาที่เราอยู่ในบ้านด็อกเตอร์กรันก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงไอ้มหาวายร้ายมันจะรู้ได้ยังไงคนที่จะสงสัยมีอยู่คนเดียวคือในมนนักวิทยาศาสตร์ผู้ช่วยของด็อกเตอร์กรันนั่นแหละเพราะเราสวนกับหมอตอนที่ผ่านประตูเข้ามา ผู้กำกับอัดควันบุหรี่หนักหน่วงตาหรี่ลงแต่สีหน้าของคมอยู่ในอาการปกติ ก็เป็นเหตุผลที่น่าคิดอยู่เหมือนกันแต่เรายังตัดสินใจอะไรแน่ลงไปร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไม่ได้เหตุการณ์แบบปาฏิหาริย์ชวนให้งงจับต้นชนปลายไม่ติดลักษณะแบบนี้มันก็เป็นลักษณะเดียวกันกับเมื่อครั้งเล็บครุฑอาละวาดในสมัยก่อนไม่มีผิดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนต้องการความคลี่คลายจากสมรรถภาพในการสืบสวนทั้งนั้นในมนนั่นอาจเป็นต้นเหตุหรืออาจไม่ใช่ก็ได้หูตาของพวกมันกว้างขวางจนเกินกว่าที่เราจะคาดคิดไปถึงหรือวินิจฉัยอะไรลงไปได้ง่ายๆในวงที่แคบและก็จำกัดประสบการณ์ที่แล้วมาทำให้ฉันอยากจะเตือนแกสักเล็กน้อยว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจทุกคนและทุกอย่างอาจอยู่ในข่ายสงสัยได้ทั้งนั้นเช่นเหตุการณ์ที่เราถูกดักยิงเมื่อตะกี้เนี้ยก็เหมือนกันจริงอยู่หลักฐานข้อชวนสงสัยชี้ไปทางมนสุริยะเด่นชัดกว่าคนอื่นแต่แกก็ไม่ควรจะมองข้ามพวกหนังสือพิมพ์พวกคนใช้ที่อยู่ในบ้านของท่านศาสตราจารย์หรือแม้กระทั่งตัวด็อกเตอร์กรันเองทุกคนล้วนแล้วแต่อาจจะเป็นตัวการได้ทั้งสิ้นตราบใดก็ตามที่เรายังไม่สามารถจะค้นหาหลักฐานชี้ชัดแน่นอนออกไปได้ ผู้กำกับนิ่งอึ้งไปเขาจ้องมองดูอดีตชีพชูชัยด้วยสายตาระคนไปด้วยกังขาและศรัทธาอย่างน้อยที่สุดเขาก็ยอมรับว่าคมสรคุปมีความจัดแจงและตามทันเล่ห์เหลี่ยมกลวิธีสารพัดของอินทรีร้ายมาก่อนเหนือกว่าเขา แผนของเล็บครุฑไม่ใช่แผนของผู้ร้ายสามัญธรรมดาแต่เป็นแผนเหนือเมฆแบบงานจารกรรมทีเดียวเพราะฉะนั้นการด่วนลงความเห็นและตัดสินใจแบบงานสืบสวนธรรมดาของตำรวจจึงน่าจะมีโอกาสผิดพลาดโดยง่าย แต่แกจะยอมลงความเห็นกับฉันไหมล่ะว่าในจำนวนทุกคนที่น่าจะสงสัยได้ทั้งสิ้นน่ะมนสุริยะสอบพฤติการให้เราสงสัยมากที่สุดใช่ คมรับอย่างสงบแล้วก็บอกมาว่า ส่งรายการงานสืบสวนประวัติของหมอนี่มาให้ฉันหน่อย ทรงพลเดินไปที่เซฟเอกสารมุมห้องครู่เดียวก็โยนแฟ้มหนึ่งไปให้ผู้แทนของสายสืบราชการลับอันเป็นสหายของเขาคมสูบบุหรี่ก้มหน้าอยู่กับรายงานสืบสวนแฟ้มนั้นเงียบๆประวัติของมนสุริยะตรงกันกับที่ได้รับการบอกเล่าจากด็อกเตอร์กรันทุกอย่างแต่ละเอียดมากกว่าในสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์อาวุโสอ้างว่ายังไม่รู้ มนสุริยะเป็นหลานชายคนเดียวของนายบวรหลีกุลมารดาของเขาเป็นพี่สาวของนายบวรเพิ่งถึงแก่กรรมเมื่อสามปีเศษมาแล้วที่เมืองฮ่องกง บิดาของเขาเป็นไทยแท้เป็นข้าราชการกระทรวงต่างประเทศตายด้วยอุปัตวเหตุเครื่องบินตกเกือบสิบปีมาแล้วเขาไม่มีญาติพี่น้องใดๆอีกทั้งสิ้นนอกจากนายบวรหลีกุลผู้เป็นน้าชายเพียงคนเดียวและเนื่องจากนายบวรไม่เคยมีลูกหรือเมียที่แน่นอนมาก่อน ขณะนี้เขาจึงกลายเป็นทายาทใกล้ชิดที่สุดของนายบวร เรียนจบสามัญศึกษาในประเทศไทยและเดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศโดยทุนของน้าชาย ครั้งสุดท้ายสำเร็จปริญญาโททางวิทยาศาสตร์ในสาขาฟิสิกส์และเคมีจากเยอรมนีและกลับมาถึงประเทศไทยสิบแปดเดือนมาแล้ว นั่นคือก่อนหน้าที่น้าชายของเขาจะถูกจับในข้อหาตั้งโรงงานอุตสาหกรรมเถื่อนผลิตยาเสพติดนอกกฎหมาย ทันทีที่กลับมาถึงเขาก็ได้เข้าร่วมมือเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ช่วยของด็อกเตอร์กรันมาตลอดทั้งๆที่เขาเป็นหลานชายและทายาทคนเดียวของนายบวร จากผลของการสืบสวนก็ไม่ปรากฏว่ามนจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับกิจการของนายบวรเลยดูคล้ายเขาจะไม่รู้เสียด้วยว่าน้าชายมีกิจการนอกกฎหมายอะไรอยู่ชีวิตส่วนมากของเขาคลุกอยู่กับศาสตราจารย์กรันเกี่ยวกับการค้นคว้า เมื่อนอกเวลางานก็ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยโลดโผนโจนทะยานอย่างหนุ่มเจ้าสำราญทั้งหลาย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาไม่ถูกจับในคดีเดียวกับนายบวรหลีกุล แต่อันเนื่องมาจากเขาเป็นหลานชายเกี่ยวพันกันใกล้ชิดตำรวจจึงเพ่งชายตาเขาอยู่เงียบๆทุกระยะ ในบันทึกสืบสวนของตำรวจลงความเห็นว่าเขามีความเกี่ยวพันกับกิ่งกนกสุรการธิดาสาวสวยของท่านศาสตราจารย์อย่างลึกซึ้งจนน่าจะเป็นคู่รักกันและนั่นดูเหมือนจะเป็นเหตุผลให้เขาสมัครขอเข้ามาร่วมงานใกล้ชิดกับบิดาของหญิงคนที่เขารัก ประวัติส่วนตัวของเขาน่าสนใจพอใช้เป็นนักกีฬาเต็มตัว ที่โปรดปรานเยี่ยมก็คือกีฬาอันเกี่ยวกับการโลดโผนเสี่ยงภัยทุกชนิดเคยเป็นนักขับรถแข่งนักล่าสัตว์และนักยิงปืนแข่งขันทั้งต่างประเทศและในประเทศ เกียรติประวัติในด้านกีฬาเหล่านี้ของเขาอยู่ในชั้นติดอันดับหยิบถ้วยโล่หรือเหรียญมาแล้วนับไม่ถ้วน การเป็นอยู่ของเขาอยู่อย่างทายาทคนเดียวของเศรษฐี เมื่อน้าชายถูกจับในคดีร้ายแรงท่าทางเขาตกใจและงงงันมากเหมือนอย่างผู้ที่ไม่เคยมีส่วนรู้หรือคาดคิดถึงมาก่อนเลยเขาให้การช่วยเหลือน้าชายในระหว่างถูกควบคุมตัวอย่างหลานที่ดีคนหนึ่งจะให้แก่น้าได้แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะสอบไปในทางทุจริตน่าสงสัย เขาเคยถูกเรียกตัวมาสอบสวนเกี่ยวกับอิทธิพลต่างๆของนายบวรที่คุกคามเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องต่างๆในอันที่จะให้ล้มรูปคดีแต่ตำรวจค้นไม่พบรอยพิรุธรู้เห็นอย่างใดจากเขาทั้งสิ้นเขายืนยันอย่างผู้บริสุทธิ์ประการเดียวว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเกินความรู้เห็นของเขาซึ่งอาจเป็นผลมาจากอำนาจยิ่งใหญ่ของน้าชายของเขาเองที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน สายสืบได้ติดตามรอยเขาอยู่ทุกระยะตั้งแต่น้าชายของเขาถูกจับมาจนกระทั่งปัจจุบันก็ไม่พบหลักฐานร่องรอยใดๆที่จะทำให้เชื่อได้ว่าเขามีอะไรเกี่ยวข้องอยู่กับชมรมแห่งกาลีนคร ก็น่าแปลกอยู่เหมือนกันนะ นักสืบพึมพำเบาๆขณะที่เงยหน้าขึ้นจากแฟ้มสืบสวนนั้น รายงานการสืบสวนของสารวัตรชิดพลรวมทั้งของแกที่ทำการติดต่อมาตลอดเกี่ยวกับคนคนนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรจะทำให้เราสงสัยเขาได้นี่ อาจจะลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะค้นพบได้ในขณะนี้ก็ได้นะผู้กำกับว่า ชิดพลจ้องจะรวบหมออยู่ตลอดเวลาเหมือนกันแต่ค้นหาหลักฐานไม่ได้พออย่างน้อยที่สุดหมอคงไม่ใช่คนโง่นักจริงไหม เฝ้าดูหมอเงียบๆต่อไปก่อนอย่าให้คลาดสายตาได้ นักสืบให้คำแนะนำ ทั้งสองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและหารือกันอย่างเคร่งเครียดไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงเต็มในความยุ่งยากถึงเลือดถึงชีวิตที่เกิดขึ้นภายในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่แล้วมา เมฆหมอกแห่งความหนักใจและปริวิตกครอบคลุมไปทั่วในระหว่างสองชาย คนหนึ่งจากกรมตำรวจอันเป็นงานพื้นหน้าและอีกคนหนึ่งจากกรมสืบราชการลับอันเป็นงานใต้ดิน ครั้นแล้วคนทั้งสองก็หันมาเพ่งอยู่ในสิ่งเดียวกันสิ่งอันลี้ลับมหัศจรรย์ที่สุดซึ่งน่าจะเป็นต้นเหตุก่อให้เกิดกาลียุคขึ้นมันคือ cosmic ray หรือพลังงานของมันที่แว่วออกมาจากปากของด็อกเตอร์กลันสุรการ เราจะต้องพิจารณาถึงสิ่งนี้ก่อนอื่น ผู้กำกับกล่าวขึ้นแผ่วต่ำอย่างระมัดระวังตามองจับอยู่ที่สหายคมสรคุปไม่กระพริบ cosmic ray ที่มาของมันความลี้ลับที่แอบแฝงอยู่มันหมายถึงผลการสืบสวนตลอดจนการปราบปรามในครั้งก่อนซึ่งแกเป็นเจ้าของเรื่องโดยตรงน่าจะรู้ดีกว่าคนอื่นทั้งสิ้นให้เติ้นลึกหนาบางทุกชนิด คมขยับตัวอย่างอึดอัดแววตาของจอมนักสืบเครียดขรึม ฉันโยนบันทึกการสืบสวนและก็ปราบปรามที่ฉันทำไว้เป็นส่วนตัวให้แกหมดแล้วไม่ใช่เหรอรายละเอียดของนกอินทรีทองคำขาวที่บรรจุสูตร cosmic ray ตัวนั้นรวมทั้งการสลายตัวของมันไปด้วย แต่มันก็ไม่ละเอียดเพียงพอจนกว่าจะได้มาซักถามกับแกซึ่งซึ่งหน้าอย่างนี้แหละสละเวลาสักนิดเถอะเรามีเรื่องที่จะต้องทำกันมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนที่จะก้าวหน้าต่อไปฉันบอกตามตรงว่าฉันขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีที่ได้ยินคำว่า cosmic ray หลุดออกมาจากปากของด็อกเตอร์กลันขณะที่เราไปขอความเห็นของเขา เจ้าคำอาถรรพ์คำนี้คำเดียวที่ทำให้เราแน่ใจเต็มที่ว่าจางซูเหลียงต้องยังไม่ตายครั้งนั้นเขาค้นหาสูตรของมันอยู่แล้วก็ถูกปราบปรามสูญสิ้นไปก่อนที่จะเอาพลังงานของมันมาใช้ได้แต่คราวนี้เขาหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับผลการทดลองอันเป็นพื้นฐานมาจากพลังงานคอสมิกมันคืออะไรกันถ้าไม่ใช่หมายความว่าตัวเขาเองยังไม่ตายจริงอย่างที่เราเข้าใจมีหนำซ้ำยังคว้าอนกอินทรีตัวนั้นติดมือไปด้วยได้อะไรก็ตามเถอะก่อนที่เราจะตั้งสมมติฐานเพื่อค้นหาเค้าเงื่อนให้ใกล้ความจริงเข้าไปที่สุดเราควรจะพิจารณากันถึงนกอินทรีตัวนั้นก่อนบางทีเราอาจจะเห็นเขาอะไรขึ้นมาบ้างก็ได้ แล้วแกจะให้ฉันอธิบายถึงเรื่องอะไร ตั้งแต่เริ่มต้นของการเป็นมาเลยทีเดียวรวมทั้งที่แกไปรวบรวมได้มาจากใครที่ไหนบ้างจนกระทั่งวาระสุดท้ายเท่าที่แกเห็นนกอินทรีตัวนั้นฉันแน่ใจเหลือเกินว่าไอ้นกอินทรีมฤตยูตัวนี้แหละคือต้นเหตุของการกลับคืนมาของเล็บครุฑและจางซูเหลียงรวมทั้งความวุ่นวายอลหม่านของบรรดาสืบราชการลับชาติต่างๆที่เข้ามานัวเนียอุตลุดอยู่ในประเทศของเราขณะนี้ ไม่เพียงแต่ทรงพลกัมปนาทเท่านั้นที่เข้าใจเช่นนี้คมสรคุปเองก็มีความสังหรณ์ในลักษณะเดียวกันเว้นไว้เสียแต่เขาไม่ได้ปริปากพูดออกมาเท่านั้น ครั้นแล้วอดีตชีพชูชัยก็จำต้องบรรยายให้ผู้กำกับมือปราบสหายของเขาฟังตามที่ถูกขอร้องแกมบังคับ